ฝนแรงมาก สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคน อาก็จะไปหาหน่อนะครับทุกคน ตอนนี้อาก็อยู่ภูเขานะครับทุกคน ภูเขียวนั่นแหละ ดู ฝนตกนะ ฝนตกแรงมาก ไม่รู้ว่าถ้าเราไปหาหน่อแล้วก็ฝนตกเนี่ย โอ้โห เสื้อผ้าเปียกหมดแล้วแหละ ดู นี่คือฝนนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือฝน โอ้โห ตอนนี้ฝนก็มาแรงแล้วครับทุกคน ถ้าโชคดีก็คือแบบ มาอาจจะไม่ถึงก็ได้ แต่ถ้าโชคไม่ดีก็คือได้ตากฝนเนี่ย ดูนะครับ โอ้โห โคตรแรงเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวอาเห็นแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้อาก็จะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ หน่อก็คือนี่นะครับทุกคน นี่ มีสาม นี่นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีแค่ไหนนะครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ นี่ ส่วนผสม ใช่นะครับทุกคน ฝนก็มาถึงนะครับ เราก็โชคไม่ดีเลย เราก็ได้ตากฝนอะ ฝนตก โอเค ตอนนี้อาก็ไม่สนฝนแล้วนะทุกคน อาก็จะหาหน่อไปเรื่อยๆ คือตอนนี้นะครับทุกคน โอ้โห ฝนแรงมาก ก็เลยแบบวิดีโอก็หยุดถ่ายก่อนนะฮะ โอ้โห ดู ฝนแรงมาก โชคร้ายอะ โชคร้าย โชคไม่ดีเลย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เสื้อผ้าเปียกหมดแล้วนะครับ นี่ ดู เสื้อผ้าเปียกหมดแล้ว โทรศัพท์มันเล่นเอง ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วนะทุกคน คือแบบอาก็หาหน่อเสร็จพอดีแล้วทุกคน ก็เลยแบบจะกลับบ้านเนาะทุกคน นี่ เขาเรียกว่าหน่ออะไรไม่รู้นะทุกคน รู้แค่ว่าหน่อเนี่ย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็รอพ่อนะครับ พ่อก็มาด้วยนะครับ พ่อมาตามหลัง นี่ก็รอพ่ออยู่นะครับ พ่ออยู่ใกล้ๆ นี่แหละ เดี๋ยวก็มา พ่อก็มาแล้ว แล้วก็ดู นี่ โอ้
เต็มถุง
เต็มถุง นี่ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน บายครับ เนี่ยฝน